หร่อยจังเมนูเด็ด
แจกฟรี กินฟรีแถมบุญ
เร็วแรงแสงไฟโรจน์ของโปรดจ้า อาหารเลิศรสมากมายหลากหลายชนิดให้คุณได้ลองลิ้มชิมรสและคุณจะติดใจ1 ปี 1 ครั้งบุญกฐินสามัคคีณวัดกุสาวดี
วันอาทิตย์ที่ 23 ตุลาคม 2565 เริ่มพิธี 10 นาฬิกาเป็นต้นไป
หอยกระทะร้อนๆจากเตา คุณสุปรียาพี่แมวรุ่งเจริญไพศาล
ยำมาม่าคุณแคทโพธาราม ชานม100 ขวดคุณกัญญาและคณะ ข้าวเหนียวหมูหวานพี่พัฒน์พี่เล็กและเพื่อนโรงงานสุนีเวนนทบุรี บะหมี่หมูแดง นางสาวพัชราพรบียะเครือ และครอบครัว หมูสะเต๊ะแม่ชุบและบุตรหลานหนองสโหน น้ำดื่มสมุนไพร คุณพนิตามงคลสิทธิศิลป์พี่ไก่และคุณนุช ขนมหวานผู้ใหญ่กฤษดาใจกล้า และชาวบ้านแหลมทอง กระเพาะปลาป้ายูนดำเนินสะดวก เครื่องดื่มและผลไม้คุณธนาพิพัฒน์และครอบครัวดำเนินสะดวกน้ำส้มเกรดหิมะคุณปุ้ยและคณะ บ้านหนองบัว ขนมไทยป้าแอดพี่กบ บ้านหนองยาปร่อง น้ำอ้อยลุงสนับบ้านหนองยาปร่อง ข้าวกล่อง150 กล่องคุณหญิงและคณะบ้านหนองยาปร่อง ลูกชิ้นทอดคุณออนอุมาคุณเจี๊ยบ กล้วยทอดคุณแม่บุญธรรมคุณตุ๊ก ชานมไข่มกคุณปิยดาน้องตั๊ก บ้านลางสาลี่ น้ำอ้อยคั้นสดหวานชื่นใจคุณหน่อยบ้านแป่นหลัง เกี๊ยวน้ำคุณสุกัญญาพระสมุทรและญาติมิตรบ้านหนองบัว ข้าวแกงผัดหมี่ซั่วคุณคนึง และครอบครัวหวานฉ่ำ เครื่องดื่มคุณสมโพธิศรีโพงามและญาติมิตร บ้านหนองบัว กาแฟโบราณ คุณแอ๋วและคณะบ้านรางควง คุณเปิ้ลและกัลยาณมิตรกล้วยไข่กล้วยน้ำว้า บ้านดงยางบ้านวังประหมู กระเพาะปลาคุณพรทิพย์จันมา ทอดมันน้องดาก้อนน้องกันกาญจนบุรี ปลาไข่ทอด คุณปราณีเล็กใจหาและญาติมิตรบ้านหนองบัว ลอดช่องวัดเจด คุณแม่เล็กบ้านแพ้ว ห่อหมก คุณจุ๋ม คุณนิพา คุณน้ำค้าง บ้านยางเกาะ ขนมหวาน คุณสมคิด คุณดวงรัตน์ ป่องทองคำ และครอบครัว บ้านหนองตะคอง รองนายกบุญยืน คุณสม บ้านดอนสว่าง ไอศครีม คุณชัชวาล เกตตุลา บ้านโป่ง ไอติม ขนมจีนแกงเขียวหวาน ร้านสแตนเลสช่างอา เจ๊จอย บ้านโป่ง น้ำดื่ม พี่โป่งและญาติธรรม พี่ยอด พร้อมด้วยครอบครัว พิซซ่า และร่วมเป็นเจ้าภาพพิมพ์ใบแจกข่าวกฐิน ประจำปีพุทธศักราช 2565 คุณราตรี ร่วมเป็นเจ้าภาพใบฎีกากฐิน
1 ปี 1 ครั้ง บุญกฐินสามัคคี ณ วัดกุสาวดี
วันอาทิตย์ที่ 13 ตุลาคม 2565